ท่านต่อไปนะครับวันนี้เรามีผู้นำระดับ AMRT นะครับอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเป็นสาวเหนือ
สาวเหนือเหมือนกัน
ที่มีความรู้แค่เพียงประถมครับป
ครับผม
.4 เท่านั้นเองจบป .4 ครับแต่วันนี้ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจไอยราได้และสำเร็จได้เรามารู้แรงบันดาลใจของเธอกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ AMRT Platinum Star ครับชฎานิศพันธ์ อิฐานุประธานะครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ ไม่ได้ไม่ยอม นี่คือสโลแกนของสีเองนะคะ สวัสดีค่ะชฎานิพันธ์ อิฐานุประธานะ สีทนได้ค่ะ สีเป็นคนไม่มีความรู้ ไม่มีสไลด์ทำอะไรอะไรทั้งหลายนั่นนะไม่เป็นสักอย่าง แต่มีใจโอเคไหมคะว่ามีใจทำอะไรก็ได้ เป็นคนโชคดีที่เราไม่ได้เรียนสูง เพราะว่าตัดสินใจง่าย คนที่เรียนสูงสูง คนเรียนสูงตัดสินใจยาก เพราะว่าคิดแล้วคิดอีก แต่คนจบป.4 ไม่ต้องคิดอะไร เพราะว่าเราจะไปทำอะไรก็ไม่มีโอกาสได้เดือนละแสนจริงไหมคะ คนเขามีรายได้เดือนละเป็นหมื่น 20,000 30,000เขาตัดสินใจคิดแล้วคิดอีกสีอะถ้าจะไปเป็นแม่บ้านเขาไม่จ้างหรอกเดือน 20,000 30,000 จริงไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปคิดว่านู่นทำได้ไหมนี่ทำได้ไหมตัดสินใจเลือกตัดสินใจตัวเองว่า ต้องลุยเท่านั้น ถ้าไม่ลุยมันไม่สามารถจะยืนอยู่ได้ ก็เพราะว่า ตัวสีเองถ้าใคร รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก่อนที่จะมาทำ Aiyara Planet ก็คือตัวเองติดลบมา ด้วยการค้าขาย เป็นคนไม่มีความรู้แต่เลือกอาชีพค้าขายและเลือกเหมือนกับพี่แดงพูดเมื่อเช้านะคะ เหนื่อย พี่แดงพูดเมื่อเช้าพี่แดงทำมา17 อาชีพสีก็ไม่ต่างจากพี่แดงนะคะว่า ทำแล้วทำอีกเพราะเราไม่มีความรู้ ก็เลือกที่จะค้าขายเลือกอาชีพนู่นอาชีพนี่กว่าจะมาถึงไอยราก็บอบช้ำมาแล้ว ไม่รู้กี่เครือข่ายไม่รู้กี่อาชีพนะคะแต่พอมาเลือกไอยราทำไมถึงสำเร็จก็เพราะเราไม่คิดมากไงคะคิดว่าตัวเองทำได้ลุยเดินหน้าอย่างเดียวก็ไม่ต้องไปคิดนะไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหนังห่วงอย่างเดียวว่ากลัวครอบครัวจะไม่มีกินใช่ไหมคะกลัวจะไม่มีใช้หนี้กลัวโน่นกลัวนี่ก็กลัวหนี้นั่นแหละกลัวในคนมาทวงหนี้นะคะ ท่านเชื่อไหมคะค้าขายก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆเพราะเราไม่มีความรู้ก็ค้าขายค้าไปค้ามาก็โดนคนอื่นเขาโกงเอา พอโกงไปโกงมา ก็มานั่งน้ำตาร้องไห้แล้วร้องไห้อีก จนวันหนึ่งที่สีเอง ขับรถไปทำงานไอยราเนี่ยพอตัดสินใจไอยราก็ทุนก็หมดแล้วนะคะไม่เหลือทุนไว้ให้ทำทุนสักบาท มีอยู่ เอโมล่าที่อัพแขกให้ไว้1กระปุกนะคะเอากระปุกนั้นนะคะมาแบ่งขายนะคะเชื่อไหมคะตัวเองกินด้วยเอามาแบ่งขายด้วยหมุนไปหมุนมา ก็ได้โอกาสว่าเราอ่ะ จะทำยังไงดีนะ ข้าวไม่มีกิน เดินทางกับทีมงานไม่มีข้าวกิน ซื้อกล้วยหวีละ10 บาท แล้วเอากล้วย1หวีเดินทางไปทั่ว จังหวัด หลายๆจังหวัดด้วย มีกล้วยแค่1หวีนั่นแหละซื้อข้าวเหนียว10 บาทกินได้2มื้อท่านเชื่อไหมคะว่าเสียทนได้ขนาดไหน นอนปั๊มอาบน้ำเชื่อไหมเอาขวดโค้กมาตัด ไม่มีตังค์แม้จะซื้อขันนั้นสักใบก็ไม่มีเอาโค้กขวดโค้กมาตัดขวดเก่าๆเขานะคะเอามาตัดแล้วไปรองน้ำที่ในห้องน้ำอะค่ะแล้วก็ตักอาบไปแล้วก็นอนอยู่ในปั๊มนั่นแหละ ถ้าใครทนได้อย่างสีทุกคนสำเร็จได้แน่ๆ ทุกคนนะคะทุกท่านน่ะมีต้นทุนมากกว่าสีอีกต้นทุนของสีก็คือ เอโมล่ากระปุกเดียวที่อัพแขกให้ไว้นั่นแหละไม่ถึงกระปุกด้วยซ้ำอัพแขกกิน เหลือไว้สัก ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ พี่สีไม่รู้ว่าอัพแขกเหลือไว้เท่าไหร่แต่เอาให้พี่สีไว้แต่ตัวเองกินไปด้วยแต่เอาแบ่งขายไปด้วยเชื่อไหมคะว่าทำไมถึงทำได้ก็เพราะใจนี่ไง ถ้าทุกคนมีใจให้ไอยราสีว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เชื่อไหมคะว่าทุกท่านทำได้ ถ้าทำได้ แล้วสีทำได้อะทุกท่านทำได้แน่นอนค่ะ